สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ ต้นเดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะไม่ได้แยะเท่าไหร่เพราะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็น ชาวราศีที่ จังหวะดวงดาว หรือว่าจังหวะของชีวิตมันเริ่มเห็นแสงสว่างชัดขึ้นเพราะนั้นชาวราศีกรกฎผู้ที่มีหัวใจเป็นบ้าน บารมีแผ่ออกจากความรักเพราะฉะนั้น ความรักของชาวราศีนี้ แม้กระทั่งส่งต่อไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาเหล่านั้นจะทำให้ชาวราศีนี้ประสบความสำเร็จรวยที่ละขา ชาวราศีนี้เป็นห่วงเป็นใยครอบครัวเป็นคนที่ผูกพันกับที่อยู่อาศัยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการ อยู่ใกล้ที่อยู่อาศัยด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องบอกว่า ในเรื่องของโชคของลาภมันก็จะเข้ามาหาชาวราศี กรกฎด้วยที่รักขา เอาเป็นว่าเรื่องการเรื่องงานช่วงนี้มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลง เห็นได้ชัดแต่ถามว่ามันขยับแรงขนาดไหนก็ไม่ได้แรงมาก แต่คำว่าไม่แรงมากมันส่งผลถึงเรื่องของการเงิน มากๆเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเรา มันหมายความว่าเราได้กระทำบางสิ่งบางอย่างมาสักช่วงเวลาใหญ่ๆมันเหมือนกับกะละมังที่กำลังลองน้ำทีละหยดทีละหยด แต่มันจะมีหยดใดหยดหนึ่งที่มันสามารถที่จะคว่ำกะละมังได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ เรื่องของความรู้ เรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของคำพูดจะส่งผลให้ชาวราศีนี้ประสบความสำเร็จ เรื่องของการเจรจาเรื่องของลูกค้าต่างๆเอาพอนะอาจารย์บอกเลยช่วงนี้ลด ช่วงนี้ต้องบอกว่าลด ความอุดมสมบูรณ์ความโชคดี ความมั่งคั่งกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีนี้แล้วที่สำคัญท่านใดที่กำลังวางแผน อยากจะกลับไปทำงานที่ บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อจะได้อยู่ใกล้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ อาจจะวางการเกษียณไว้แค่นี้ อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งไปอยู่ใกล้ๆคนที่เรารัก เพราะนั้นถือว่าช่วงเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีใครที่ทำงานประจำอยู่จะมีในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งด้วยนะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะตัดสินใจว่าหยุดแล้วตรงนี้แค่นี้พอแล้วก็กลับไปอยู่บ้านนอกบ้านนาไปทำการเกษตร ไปอยู่ในรูปแบบที่เขาเรียกว่าพอดีกับตัวเอง ไม่เหนื่อยมาก อ่ะว่ากันแบบนี้อาจารย์แล้วมันจะรวยไหมรวย เรื่องของการต่างประเทศหลายๆท่านโทรมาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่าอาจารย์หนูทำธุรกิจเนี่ยแม่งระเนระนาดเลยว่ะทำอะไร นวดอาจารย์ก็แม่งเปิดนวดกันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันมีอีกหลายๆสาขาในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่า จะอยู่ในโซนยุโรปจะอยู่ในโซนอเมริกา หรือว่าจะอยู่ในโซน อาหรับมันสามารถที่จะขยายในเรื่องของวัฒนธรรมของเรา ในเรื่องของ เสน่ห์ ของบ้านเรานะเพราะฉะนั้นคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีแต่คนรัก เพราะอะไรพื้นฐานของเราเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว พื้นฐานของเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์หนูเนี่ยไม่รู้จะทำไงดีไม่รู้จะจะจะขายนวดต่อไปหรือว่าหนูจะไปทำอาหารหรืออะไรก็ได้อาจารย์ ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่อเอ้ยเดี๋ยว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 ดูดวงก่อนนะท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์ตัดสินใจไม่ได้ว่าอาจารย์ ให้แอดไลน์ มาตามเบอร์โทรศัพท์นี้หรือว่าจะโทรมาก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะโทรกลับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกแล้วก็ศูนย์ เก้า สี่อันนี้ วี ไอ พี สำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดที่ราคาเอาเป็นว่าเรื่องของเรื่องของการเรื่องของงานมีหลายๆท่าน ดูดวงมันก็ดูโอเคมันดีอาจารย์หนูกำลังจะย้ายพอดีแต่บางครั้งหลายๆครั้งที่มันนึกไม่ออกว่าอาจารย์หนูควรจะทำไงดีว่าเยี่ยแม่งคิดไม่ออกว่าอาจารย์ อาจารย์แนะนำว่าในฐานะที่อาจารย์ เคยเป็น บัสบอยมาก่อน หรือว่าเด็กเดินอาหารที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ ย้อนกลับไปในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าๆประมาณสามเอ็ด สามสอง อาจารย์ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ แล้วตรงบางกะปิเทเรสใครที่อายุ รุ่นรุ่นอาจารย์เนี่ยห้าสิบขึ้นไปหกสิบเจ็ดสิบต้องรู้จัก ในขณะที่อาจารย์เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอกชี้เอาชี้เอา What would do you like อืมแล้วก็จิ้มสิจิ้มอ่าอยากก็จิ้มแล้วสังเกตว่าถ้าเราอยู่นะยังต่างประเทศยุโรปสวีเดนอะไรก็แล้วแต่ลองทำอาหารที่มันตรงจริตกับชาวต่างชาติดูสิของคนไทยเรารู้อยู่แล้วส้มตำปลาร้า ฝรั่งชอบอะไรอาจารย์จะทำเมนูมาให้ จากสิ่งที่อาจารย์จำได้ ต้มยำเนี่ยมาแน่ ต้มยำกุ้งต้มยำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาแน่ได้จดไว้นะจดไว้สอง แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานลูกชิ้นแกงเขียวหวานเนื้อแกงเขียวหวานไก่ได้หมดสาม ไก่ห่อใบเตยไก่ธรรมดาแล้วก็ห่อใบเตยทอดจะสร้าง มูลค่าขึ้นไปอีกสี่ ปอเปี๊ยะทอด ห้า ข้าวผัด ผัดไทยเนี่ยรู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเมนูเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่าจะสั่งซ้ำให้มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง เปรี้ยวหวาน นะผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยที่มีเม็ดมะม่วงมีพริกหยวกมีอะไรหวานหวานเนี่ยอันเนี้ยเข้าเลย เข้าทางเลยคิดอะไรไม่ออกเอาอันเนี้ยเป็นตัวชูโรงเลยว่าฉันขายสิ่งเหล่านี้ฉันมาจากไทยแลนด์ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้เอาเป็นว่าในเรื่องของการ การสื่อสารการพูด ระวังเราจะไปไฟกับคนที่มีอำนาจ มากกว่าหรือว่าหัวหน้านะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดอาจจะต้องประดิษฐ์ประดอยหน่อยแต่ไม่ต้องตอแหล พูดด้วยความจริงใจนาย วันนี้นายสวยนะ เลิศเชียร์ สวยมาก สวยตั้งแต่หัวยันตีนนะนายวันนี้เลิศเลิศนายเลิศมากเลิศมาก แค่นี้แหละ นะเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดที่มันละมุนขึ้นอีกหน่อยนึงปรับองศานิดนึง มันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นดวงที่มันมาจากความเฮงมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จำไว้ว่าอย่าอาศัยเฮงตลอด เมื่อความเฮงมันไม่ได้อยู่ในจังหวะที่มันจะเฮงมันก็ล่วงได้เพราะฉะนั้นเรื่องของความสามารถอันนี้ก็มีความสำคัญสุดๆเหมือนกันอาจารย์ให้สิ่งเหล่านี้ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย บางคนเก่งให้ตายยังไงก็แล้วแต่แม้ฉะฉานทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางครั้งมันไม่ เจอคนที่ถูกชะตาด้วยมันก็ไปต่อไม่ได้ อ่ะ อาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับชาวราศี ชาวราศีกรกฎก็ไม่ได้มีอะไรมากส่วนเรื่องของ สุขภาพ ก็ระวังเรื่องของอะไรสายตาต้อกระจก ต้อหินหรือว่าสายตายาวอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่หมายความว่าอาจจะมีในเรื่องของ เราปรับตัวไม่ทันนะเพราะฉะนั้นเรื่องการใส่แว่นอันนี้ก็มีผลแล้วชาวราศีกรกฎอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งถ้าจะไหว้พระหรือว่าจะไปทำสังฆทานสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย จีวร นะจีวรพระที่เป็นเซตเนี่ยแล้วก็เทียนเพื่อจะเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตของเราเพราะฉะนั้น ชาวราศีกรกฎถ้าจะบูชาพระเพื่อความเมตตาโชคลาภ ขอให้เป็นพระปางป่าเลไล อันเนี้ยจะช่วยหนุนดวงเราจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของเรา ทำให้พุ่งไม่หยุดเดินไม่หยุดทีละขา อ่ะ เท่านี้ทีละขา หลังจากนี้ อาจารย์ขอพูดนิดนึง ก่อนที่จะไปในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ เพราะอาจารย์ต้องขายถ้าไม่ขายอยู่ไม่ได้ทีละขา เรื่องของการทำบุญเรื่องของการบริจาค ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ทำให้กับผู้พิการ แต่คราวนี้อาจารย์โยกตัวเองเนี่ย ตั้งใจว่ารับปากกับลูกศิษย์คนหนึ่ง ที่เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง แล้วเขาได้เห็นคนป่วย ได้เห็นคนเจ็บ ได้เห็นคนแก่ ไม่มีความสะดวกในการเดินทางในการเดินการเหินเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็รับปากว่าเดี๋ยวปีนี้ไม่รู้จะทำได้กี่คันนะแต่ตั้งไว้หนึ่งร้อยคันอาจจะไม่ถึงอะดูจากยอดวิวแล้วใครเห็นยอดวิวของอาจารย์เนี่ยหรือว่าเห็นคลิปอาจารย์เนี่ยแชร์ไปหน่อยได้บุญด้วยไม่ได้เสียสตางค์เลยแชร์ไปไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนไอ้ลวงไอ้เลียมอีกอยแรมใจ แชร์กันไปเราก็จะได้บุญด้วยคนที่แชร์เพราะนั้นตามเบอร์บัญชีนี้โรงพยาบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะเขาไม่ได้บอกให้อาจารย์มาทำแต่อาจารย์อยากจะบอกบุญกับพวกเราให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆให้กับประเทศของเราแค่นั้นเองมันมีบางคอมเมนต์มาเฮ้ยนี่ไม่ใช่ เบอร์บัญชี โรงพยาบาลนี่ อันนี้ก็ตะเถนยายชีเพราะฉะนั้น บางคนมีกำลังมากก็ซื้อเป็นคันก็ได้แล้วส่งไปเลยส่งไปที่โรงพยาบาลสำหรับตรงของอาจารย์เนี่ยรวบรวมคนละเล็กคนละน้อยคนละมากคนละหน่อยแล้วก็ซื้อรถค่อยๆรวบรวมแล้วส่งไปที่โรงพยาบาลก็แค่นั้นใครทำที่ไหนสบายใจทำไปเลยถ้ารู้สึกว่าที่นี่แม่ไม่ค่อยมั่นใจว่าอาจารย์เทพหน้ามึงเนี่ยไอ้เฮียมึง จะคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือเปล่าก็ไม่ต้องทำทำที่ไหนสบายใจทำไปเลย หลังจากนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เรียกทรัพย์ได้จริงหรือเปล่าอาจารย์ส่วนที่เห็นอยู่ในตู้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย รับประกันสองร้อยปีชาตินี้ยันชาติหน้าทุกใบผ่านพิธี ปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษกทุกใบเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจารย์ได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะคุณคาเมดะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีให้กับ ประธานเจ้าของบริษัทที่ญี่ปุ่น แล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนเหล่านี้คนที่หาเงินเก่งๆถึงได้ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ character จะเปลี่ยนไปทันทีอาจารย์บอกเลยแล้วก็มันมีกฎอยู่ สองสาม อย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นในช่วงปีนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าย้อนกลับไป จะมีในเรื่องของการประท้วงมีในเรื่องของการก่อจราจรขึ้นมา อาจารย์เล่นดนตรีอยู่ที่ร้านโรดเฮาส์ ช่วงห้าโมงเย็นต้องเริ่มเดินทางแล้ว นั่งรถตู้จากมีนบุรีไปลงเสาวรีชัย แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปลงที่ศาลาแดง ช่วงที่มีเกิดเหตุการณ์จราจรขึ้นเนี่ยอาจารย์ไม่สามารถที่จะนั่งรถตู้ไปลงที่สาวรีได้ ก็จะต้องเปลี่ยนเส้นทางมีนบุรีไปลงที่ แยกพระรามเก้าตรงฟอร์จูนอาจารย์ก็เดินย้อนกลับมาเพื่อจะไปทำงานให้ได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้ คุณคามาดะบอกเลยว่าจงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะหาทางกลับมาหาคุณเองนี่คือที่อยู่อาศัยของเงินนี่คือบ้านนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา คนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเพราะฉะนั้นกระเป๋าแค่ใบเดียวเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราอย่างมาก หนังสือเล่มนี้แหละที่เปลี่ยนชีวิตอาจารย์ หลังจากนั้นไม่นาน อาจารย์ก็ซื้อหนังสือของคุณคาเมดาเนี่ยกลับมาอ่านจนเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋า ในช่วงเดือนถัดไป เมื่อเงินเดือนออกก็ตัดสินใจซื้อแล้วทำไงทำตามที่เขาบอกรูดซิป รูดซิปทำไงเอาหาแบงค์ที่ใหม่ที่สุด ใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วก็อธิษฐานไม่ได้พูดอะไรเลยอาจารย์ก็ตั้งนะโมของอาจารย์อรหังสัมมาตามภาษาของอาจารย์แล้วก็อธิษฐานเป็น ภาพ เห็นเป็นรูปภาพเห็นสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดเลยทองหยองเท่าไหร่ก็แล้วแต่รูปร่างเป็นไงอ้วนหรือเตี้ยหรือว่าปัญญาอ่อนอาจารย์เห็นแต่สิ่งดีๆไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้ไม่เห็นเลยเห็นครอบครัวเห็นแม่เห็นอะไรเห็นในสิ่งเหล่านั้นได้กลับไปหาครูบาอาจารย์เก่าๆได้กลับไปหาเพื่อนที่เคยดีกับเราตั้งแต่สมัยตอนที่เราลำบากตอนที่เราเด็กๆเราได้ทำอาจารย์ได้สิ่งนั้นหมดเลย อาจารย์ได้กลับไปหาเพื่อนได้กลับไปหาอาจารย์ไปหาครูบาอาจารย์โอ้เฮียมีความสุข แล้วมึงรวยเลยป่ะอาจารย์อาจารย์ตัดสินใจซื้อกระเป๋าโดยการที่แบ่งเงินส่วนหนึ่งประมาณ สองหมื่น มาซื้อกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญให้กับตัวเอง หลังจากนั้น ชีวิตแย่ มันมีกฎอยู่ สองสาม กฎในการซื้อกระเป๋าทุกครั้งที่จะซื้อกระเป๋าตังค์ จงคำนึงถึงเรื่องของกฎคูณสองร้อยหมายความว่า กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีกฎข้อที่สองต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ยิ่งแพงยิ่งดีหมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อยเข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา ครึ่งปีผ่านมาชีวิตอาจารย์บอกเลยไม่มีอะไรดีเลยไม่ถึงกับยับ แต่ใช้ชีวิตแบบเขียมกระมิดกระเมียนใช้เงินมาก สักช่วงประมาณผ่านประมาณสักหกปีอาจารย์มีงานเข้ามา งานใหญ่ๆเข้ามาแล้วก็มี เพื่อนเนี่ยโทรมาชวนทำ YouTube ตรงนั้นแหละถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน แต่อาจารย์ไม่เคยปฏิเสธนวัตกรรมใหม่ๆเพราะมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะมากๆบนโลกใบนี้ ขณะที่เรานอนหลับไหลอยู่โลกกำลังเคลื่อนที่แบบเร็วมาก หลายๆอาชีพต้องเริ่มปรับตัวแม้กระทั่งหมอ อาจารย์อ่านหนังสือเล่มหนึ่งของคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเขียนกับโดนัลด์ทรัมป์แม้กระทั่งหมอก็จะมีผลกระทบ จริงๆมนุษย์เราเชื่อในเรื่องของ เอ ไอ มานานมากแล้วนะ ใช้ในเรื่องของการบินอากาศยานต่างๆใช้หุ่นยนต์เนี่ยบังคับเป็น autopilot เลย เราก็ไม่รู้หรอกเราก็นึกว่านักบินขับไม่ใช่ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมาแทนที่แม้กระทั่งการสั่งยา เครื่องเอ็กซเรย์มีมีมาเป็นร้อยปีแล้ว เนี่ยแล้วเราก็เชื่อมันแต่ตอนนี้มันจะละเอียดกว่านั้นการสั่งยาจะแม่นยำการผ่าตัดจะโคตรแม่นยำ แล้วใช้หมอไม่กี่คน นักคณิตศาสตร์ล่วงไปเลยเพราะใช้ เอ ไอ คำนวณ อาจารย์ว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นรวยเลยป่ะอาจารย์ไม่รวย อาจารย์ก็ทำไปเรื่อยๆทำ YouTube ไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ถ้าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์จะนำทรัพย์นำสม นำทรัพย์นำสมบัติมาให้เรา หรือบางท่านอยู่ต่างประเทศ อยากจะได้กระเป๋าอาจารย์อาจารย์ก็สามารถที่จะส่ง ไปทั่วโลกได้ หรือบางท่านอาจารย์ผมจำเป็นหรือเปล่าหนูจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องซื้อของอาจารย์เทพ อยากจะไปซื้อกับอาจารย์ท่านใดชอบอาจารย์ท่านใดหลงรักอาจารย์ท่านใดไปซื้อได้หมดขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ อ่ะอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องของ การดูดวงเรื่องของการทำบุญเรื่องการบริจาคแล้วก็เรื่องของกระเป๋าสตางค์หลังจากนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎจงพบแต่ความสว่างไสว ในชีวิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก พระสยามเทวาธิราช พระพุทธชินราชพระพุทธโสธรพระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาชาวราศีกรกฎใครมีหนี้ขอให้หมดหนี้ ใครสุขภาพไม่แข็งแรงก็ขอให้แข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีใจบุญที่รักษา